เรียนท่านคณะกรรมการประเมินวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภทการวิจัยในชั้นเรียนวิชาภาษาไทย ในงานมหกรรมวิชาการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ค่ะ ดิฉันนางสาวอุษา หล่าหมื่น ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนขนาดทรพิทยาคม ในวันนี้จะมานำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภทวิจัยในชั้นเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องการพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้วิธีการแบบสมดุลภาษาของเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ปัญหาที่พบมากในปัจจุบัน นั่นก็คือปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เนื่องจากขาดการพัฒนาทักษะการอ่านและทักษะการเขียน ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาค้นคว้า และเพิ่มประสบการณ์ในการเรียนรู้ หากนักเรียนอ่านไม่ได้ สะกดคำไม่ได้ นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะเขียนคำนั้นๆได้ ดังนั้นทักษะการอ่านและการเขียนจึงเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของนักเรียนในปัจจุบันค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งพบว่านักเรียนบางคนนะคะมีปัญหาในการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ส่วนหนึ่งมาจากการที่นักเรียนสมาธิสั้น ไม่สามารถที่จะจดจ่อกับอะไรได้นาน ประกอบกับปัญหาทางด้านครอบครัวทำให้เด็กขาดเรียนบ่อย อาศัยอยู่กับตากับยาย ไม่สามารถที่จะช่วยดูแลในด้านการเรียนได้ และเป็นนักเรียนที่โรงเรียนระบุไว้นะคะ ว่าเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ หลังจากจบชั้นประถมศึกษานะคะ เมื่อเข้ามาศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา จึงจำเป็นต้องเร่งพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ต่อไปได้ค่ะ จากการศึกษาแนวคิดทฤษฎีนะคะ พบแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจ นั่นก็คือวิธีการแบบสมดุลภาษานะคะ ซึ่งเป็นการนำรูปแบบการสอนการอ่านสองรูปแบบนะมาใช้ในการประยุกต์ใช้ร่วมกันนะคะ นั่นก็คือวิธีการสอนแบบแจกรูปสะกดคำนะคะ หรือที่เรียกว่าวิธีการแบบโฟนิกนะคะ แล้วก็วิธีการสอนตามแนวธรรมชาติ มาประยุกต์ใช้ร่วมกันนะคะ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะสร้างองค์ความรู้ได้เองนะคะ อีกทั้งยึดเด็กเป็นศูนย์กลางค่ะ ทำให้ครูสามารถที่จะลงไปอยู่กับเด็กนะคะ แล้วก็สามารถอาจที่จะแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมทักษะต่างๆที่เด็กยังบกพร่องอยู่นะคะ จากนั้นนะคะวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ของการจัดการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเพื่อพัฒนาชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยใช้วิธีการแบบสมดุลภาษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบต่อแปดสิบ ค่ะ และข้อที่สองนะคะ เพื่อเปรียบเทียบทักษะการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ของนักเรียนที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ โดยใช้แบบฝึกทักษะ แบบสมดุลภาษานะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้านะคะ โรงเรียนขนาดทรพิทยาคมค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ จะใช้ รูปแบบการดำเนินงานแบบ ที ดี ซี เอ ค่ะ ในขั้นการวางแผนนะคะ จะเป็นการศึกษาตัวชี้วัดนะคะ สาระการเรียนรู้เพิ่มเติม ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากนั้นนะคะดำเนินการศึกษาค้นคว้าเอกสารและตำราที่เกี่ยวข้องกับการสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ของคุณชัยยงพรหมวงศ์นะคะ คุณรุ่งทิวาจักรกร คุณสุวิทย์มูลคำ และคุณอรทัยมูลคำค่ะ เพื่อใช้เป็นแนวทางนะคะในการสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้ขึ้นมา จากนั้นนะคะในขั้นปฏิบัติการขั้นดูนะคะ จะเริ่มวิเคราะห์หลักสูตรและสาระการเรียนรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยวิเคราะห์จากหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนขนาดมอนพิทยาคมนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในเรื่องชนิดของคำในภาษาไทย ประกอบด้วยเนื้อหาเรื่องมาตราตัวสะกดทั้งแปดมาตรานะคะ จากนั้นก็ได้พัฒนาเนื้อหาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างเป็นระบบค่ะ และข้อที่สองค่ะ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องชนิดของคำในภาษาไทย โดยใช้วิธีการแบบสมดุลภาษานะคะ ซึ่งมีทั้งการแจกลูกสะกดคำนะคะ แล้วก็การอ่านออกเสียงคำต่างๆนะคะ และข้อที่สามค่ะ สร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้า เรื่องมาตราตัวสะกดจำนวนแปดชุดกิจกรรมค่ะ ในขั้นตรวจสอบนะคะ ขั้นเช็คก็จะมีการนำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องชนิดคำในภาษาไทย และชุดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการแบบสมดุลภาษานะคะ เสนอต่อผู้เชี่ยวชาญทั้งห้าท่านด้วยกันนะคะ จากนั้นปรับปรุงตามข้อเสนอแนะนะคะ แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พบว่าทั้งแผนการจัดการเรียนรู้และชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ อยู่ในระดับที่ดีมากนะคะ สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ค่ะ เมื่อได้รับผลประเมินแล้วนะคะ ก็นำแบบนะคะ แผนการจัดการเรียนรู้มาจัดทำให้เป็นฉบับสมบูรณ์ แล้วก็นำไปใช้จริงต่อไปค่ะ ในขั้น action นะคะ ขั้นดำเนินการเราจะเริ่มนะคะ เริ่มการทดลองโดยทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ โดยใช้แบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยนะคะ ซึ่งมีทั้งรูปแบบที่เป็นการประเมินทักษะการอ่านและการเขียนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ที่เราได้วางแผนไว้ โดยใช้ร่วมกับชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดจำนวนแปดชุดการเรียนรู้ค่ะ โดยใช้วิธีการแบบสมดุลภาษานะคะ ทำการเรียนการสอนจำนวนแปดชั่วโมงด้วยกันนะคะ หลังจากที่ดำเนินการครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะมาวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนนะคะ โดยการทดสอบหลังเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากการดำเนินการต่างๆนะคะ มีผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับดังนี้ค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ ข้อที่หนึ่ง ประสิทธิภาพของชุดการชุดแบบฝึกทักษะแบบสมดุลภาษาเรื่องมาตราตัวสะกดในแต่ละชุดนะคะ เราพิจารณาจากผลการเปรียบเทียบคะแนนการประเมินผลระหว่างเรียนนะคะ อี หนึ่ง กับ อี สอง นะคะ พบว่า อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ แปดสิบจุดหนึ่งสอง นะคะ และ อี สอง มีค่าเท่ากับ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ค่ะ และข้อที่สองนะคะ ทักษะการอ่านและการเขียน คะแนนของแบบวัดแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ เมื่อเรียนได้ใช้ชุดแบบฝึกทักษะแบบสำนวนภาษา เรื่องมาตราตัวสะกด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยผ่านคิดเป็นร้อยละร้อยค่ะ ประโยชน์ต่อนักเรียนนะคะ ประโยชน์ที่นักเรียนได้รับจากการจัดกิจกรรมตรงนี้นะคะ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้นะคะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่มากขึ้นนะคะ ทักษะการอ่านและการเขียนมากขึ้น ส่งผลให้เด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ได้มากขึ้นค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะที่ผู้วิจัยได้รับนั่นก็คือ เราได้รับชุดแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อจะนำมาใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในเรื่องต่อๆไปได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นปัจจัยความสำเร็จค่ะ ในการทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะคะ ปัจจัยความสำเร็จเนี่ยเกิดจากการที่นวัตกรรมนี้นะคะ ได้ออกแบบอย่างเป็นระบบนะคะ ตามขั้นตอนตามหลัก พี ดี ซี เอ มีการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ และเหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญก่อน แล้วจึงนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะทำให้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ แล้วข้อที่สองนะคะ นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองค่ะ เพื่อให้ตัวเองนะคะ มีทักษะในการอ่านออกและเขียนได้ ซึ่งทักษะตรงนี้นะคะ เด็กสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ในการเรียนการสอนในทุกๆรายวิชาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของบทเรียนที่ได้รับนะคะ เราก็ได้รับรูปแบบการจัดการเรียนรู้เรื่องเพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนนะคะ ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยใช้ชุดกิจกรรมแบบฝึกทักษะแบบสำนวนภาษานั่นเองค่ะ การเผยแพร่นะคะ อาดิฉันนะคะเคยได้เข้าร่วมการประกวดผลงานวิจัยทางการศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้นำเสนอวิจัยนะคะในหัวข้อเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องชนิดของคำในภาษาไทย ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าโรงเรียนขนาดมอนพิทยาคม โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ซึ่งได้รับรางวัลคุณภาพระดับดีมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การนำเสนอ best practice ทางด้านนวัตกรรมนะคะ ในงานวิจัยตรงนี้นะคะ ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ